สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ เรามาเล่น Pick a Deck กันนะคะ มาถ่ายในหัวข้อความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ลักษณะนิสัยหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง เรามาเลือกกันค่ะ คุณเลือกกองที่ชอบที่สุดนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าความหมายไพ่คุณจะเป็นยังไง แล้วคุณจะเจอคนลักษณะแบบไหนคะ เริ่มค่ะ กองที่1นะคะ หินสีแดงนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงของคนรักของคุณจะมีลักษณะนิสัยยังไงและหน้าตาจะเป็นยังไง หรือเขาทำอะไรยังไงนะคะ เรามาดูกันค่ะ โอ้โห คนที่เลือกกองที่1นะคะ ยินดีด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคบมาก่อนก็ได้นะคะ หรือคนที่มีปัญหากันนะ มีเกณฑ์ว่าพวกคุณจะได้กลับมางอนง้อขอคืนดี และมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ มีเกณฑ์อย่างสูงว่าจะเป็นคนที่คนรักเก่าหรือคนที่มีปัญหากันนะคะ <laughs> จึงเป็นคนเก่านะคะ เขาจะกลับมางอนง้อขอคืนดีคุณนะคะ ส่วนหลายๆคนนะคะที่ยังโสดนะ มีเกณฑ์นะว่าคนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่อาจจะรู้จักกับคุณมาก่อนแล้ว หรือเดินผ่านกันหรืออยู่ในแวดวงการทำงานของพวกคุณนะคะ คนคนนี้แอบชอบคุณมาได้สักพักแล้วแต่ยังไม่กล้าที่จะสารภาพนะ แต่มีโอกาสสูงมากเลยนะคะสำหรับคนโสดนะที่เขาจะเดินหน้าจีบคุณและเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะสำหรับกองที่1นะคะ ยินดีด้วยค่ะ กองที่2นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงของคุณจะเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงหน้าตายังไงหรือทำอะไรหรือเป็นใครนะคะ เรามาเช็คกันค่ะ โอ้คนนี้เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำงานหนักแต่เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องการเงินการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่ามีภาระนิดนึง แต่เขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทกับสิ่งที่เขาทำนะคะ ถ้ารักคุณเขาจะทุ่มเทจนหมดใจเลยค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่ากลับมาได้นะคะ หรือคนรักเก่า หรือคนคุยเก่านะคะ ที่เขาเคยมีปัญหากับคุณอาจจะจบกันไปหรือเลิกลาหย่าร้างหรือหยุดกันไปได้ คนสามีเก่าก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์ต่อเพราะเขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ หลายๆคนนี่แอบส่องแอบมองคุณแล้วค่ะ จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ส่วนใครนะคะที่โสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอจากเป็นคนต่างชาติต่างภาษาทางออนไลน์ได้นะคะ คนคนนี้ก็คือมีลักษณะที่แตกต่างกับคุณอย่างชัดเจนนะ ถ้าเหมือนที่บอกว่ามีความแตกต่างในด้าน ชาติพันธุ์ได้นะคะ หน้าที่การงานค่อนข้างนี้มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ค่อนข้างที่เป็นคนฉลาดหลักแหลม หน้าตาก็เหมือนที่บอกนะคะหน้าตาดีอยู่นะ เป็นคน ฉลาด และจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ จัดการปัญหาได้ดี ค่อนข้างจะมีความรับผิดชอบนะคะ คุณจะได้เจอยังไงนะคะ เจอจากการงานได้ เจอจากการเดินทางได้ หรือเจอจากโลกออนไลน์ได้นะคะ ส่วนหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณนะคะ ที่จบกันไปแล้ว แต่เขาไม่สามารถลืมคุณได้ มีเกณฑ์อย่างสูงว่า <laughs> เขาจะกลับมานะคะสำหรับหลายๆคนที่เลือกในกองนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปกันต่อนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะจ๊ะ กองที่3นะคะ หินสีม่วงเข้มนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ลักษณะนิสัยหรือหน้าตาหรือเขาเป็นใครนะคะ อยู่แวดวงคุณไหมหรือยังไงเรามาเช็คกันค่ะ โอ้ หลายๆคนน่าจะเป็น <laughs> หลายๆคนนะคะ ที่มาเลือกกองนี้น่าจะ หลายๆคนมีปัญหากันเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์อย่างมากนะคะ คนคนนี้จะเป็นสามีของคุณหรือคู่ของคุณคนรักของคุณที่อยู่กันแล้วนะคะ เป็นครอบครัวมาแล้วอาจจะมีปัญหากันนะคะ มีความเหมือนช่วงระยะที่ผ่านมามีเกณฑ์การห่างหรือเงียบกันไปนะคะ มีเกณฑ์อย่างมากเลยว่า ความรักครั้งใหม่คุณก็คือความรักครั้งเก่านะคะ จะกลับมาขอความรักมาเป็นคนใหม่ของคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะผูกพันกับคุณมากนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะรู้สึกว่าพอหลังจากที่ช่วงเวลาที่เงียบหายกันไปอ่ะเขาคิดและเขาคิดและอยากจะกลับมานะคะ ยังคิดถึงและรักนะคะ ยังอยากกลับมาเป็นครอบครัว ส่วนคนโสดนะคะ มีเกณฑ์มากเลยนะคะ ที่คุณจะได้เจอนะ คนนี้จะเป็นคนลักษณะที่อบอุ่นนะคะ รักครอบครัวมีเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ ค่อนข้างที่จะดึงดูดความสนใจผู้คนและเหมือนที่บอกเวลาอยู่ด้วย แล้วเขาสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆให้คุณได้ดีนะคะ คุณจะรู้สึกปลอดภัยเวลาอยู่กับเขา และเขาเป็นคนรักครอบครัวมาก มีความมั่นคงในเรื่องการเงินการงานด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่มองกันอยู่เหมือนที่บอกยังไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับว่าคนที่คุณคิดว่าจะเป็นคนใหม่เข้ามาอาจจะเป็นคนนี้ได้นะคะ ที่มองกันอยู่แต่เขารู้สึกว่ายังไม่ได้กล้าที่จะลุกคุณมากนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะมาสารภาพรักคุณนะคะสำหรับใครที่ยังโสดและยังไม่ได้มีใครนะคะ มีเกณฑ์ว่าคนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาแอบมองฉันอยู่คนคนนั้นแหละค่ะ เขาเล็งคุณอยู่นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ใช่ไม่ใช่คอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ